หมอว่าคำว่าคุ้มของคุณคืออะไรครับ กินจนเดินไม่ไหว หรือกินจนต้องปลดกระดุมกางเกง หมอว่านั่นไม่ใช่ความคุ้มครับ แต่นั่นคือการลงโทษร่างกายตัวเอง ยินดีต้อนรับสู่หมอบอกต่อนะครับ วันนี้หมอจะมาแชร์กลยุทธ์การกินบุฟเฟ่ที่นักกินระดับโปรและหมอเขาใช้กัน กินยังไงให้อิ่มฟิน ได้สารอาหารครบ และที่สำคัญ ตื่นมาพรุ่งนี้ตัวไม่บวม น้ำหนักไม่พุ่งครับ หมอว่าความผิดพลาดแรกคือการอดอาหารเพื่อไปรอจัดหนักมื้อเย็นครับ การทำแบบนั้นเหมือนคุณไปปิดระบบเผาผลาญไว้ พอถึงร้านคุณจะหน้ามืด กินแบบไร้สติ และร่างกายจะรีบเปลี่ยนทุกอย่างที่กินเข้าไป ให้กลายเป็นไขมันทันที เพราะมันนึกว่าคุณกำลังจะขาดแคลนอาหารครับ เพราะฉะนั้นก่อนไปกินบุฟเฟ่ต์สามชั่วโมง หมอว่าคุณควรหาอะไรเบาๆรองท้องไปก่อนครับ เพื่อให้สมองยังคุมสติได้เมื่อเจอเนื้อวากิววางอยู่ตรงหน้า ช่วง ห้า เทคนิค เทคนิคแรก เปิดด้วยไฟเบอร์ครับ คำแรกห้ามหยิบเนื้อ หมอว่าให้เริ่มที่สลัดหรือผักลวกก่อน เพื่อให้ใยอาหารไปสร้างกำแพงในลำไส้ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและไขมันที่จะตามมาครับ ต่อมาซุปใสคือมิตรครับ ถ้าเลือกได้ให้สั่งซุปใส หลีกเลี่ยงซุปข้นหรือน้ำดำที่โซเดียมมหาศาล และควรซดซุปอุ่นๆก่อน เพื่อให้กระเพาะเตรียมพร้อมครับ ถึงช่วงที่คุ้มที่สุดคือช่วงโปรตีนครับ เลือกเนื้อดีๆ ปลาแซลมอน หรืออาหารทะเล หมอว่าอย่าเพิ่งไปแตะพวกของทอดหรือซูชิคำโตๆที่มีข้าวเยอะๆ เพราะมันจะตัดกำลัง และทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเกินไปครับ และอย่าลืมกฎ ยี่สิบ นาทีนะครับ สมองเราใช้เวลา ยี่สิบ นาทีกว่าจะรู้ว่าอิ่ม หมอว่าระหว่างกินให้คุยกับเพื่อนบ้าง จิบน้ำบ้าง อย่าก้มหน้าก้มตาเคี้ยวอย่างเดียว เพราะถ้าคุณกินเร็วเกินไป คุณจะอิ่มแบบล้นโดยไม่รู้ตัวครับ ตบท้ายด้วยขนมหวานแค่คำเดียวพอครับ เลือกผลไม้ดีกว่าไอศครีม แต่ถ้าอดไม่ได้จริงๆ หมอว่ากินแค่พอหายอยากครับ อย่าลืมว่าน้ำตาลคือตัวการสำคัญที่ทำให้คุณตัวบวมในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ ช่วงความรู้ หลายคนถามหมอว่าทำไมกินเสร็จแล้วน้ำหนักขึ้นตั้ง สอง กิโล หมอว่าส่วนใหญ่คือน้ำครับ เพราะโซเดียมในน้ำจิ้มมันดึงน้ำไว้ในร่างกาย วิธีแก้คือ หลังออกจากร้านคุณต้องดื่มน้ำเปล่าตามไปเยอะๆ เพื่อไล่โซเดียมออกทางปัสสาวะครับ ช่วงสรุป หมอว่าบุฟเฟ่คือมื้อแห่งความสุขครับ อย่าให้มันกลายเป็นมื้อแห่งความทุกข์ที่ต้องมานั่งแก้โรคในอนาคต กินให้พอดี รสชาติจะอร่อยที่สุดครับ ใครมีร้านบุฟเฟ่ในดวงใจที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ คอมเมนต์ป้ายยาหมอไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวหมอจะตามไปเช็คสุขภาพร้านนั้นดูบ้าง ฝากกดติดตามและแชร์บอกต่อสูตรกินบุฟเฟ่นี้ให้แก๊งเพื่อนด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ